ครับ ก็ขอสวัสดีพี่น้องป้องปายทุกหม่องทุกบ่อนนะครับ บ่ไกลบ่ไกลไทยลาวนะครับเนาะ มื้อนี้ครับ ผมช่อง 99 บ่าวอีสานใต้ Channel นะครับเนาะ พาพี่พาน้องมาพิสูจน์บ้านฮ้างกลางทุ่งของเพิ่น ก็บ่แม่นบ้านฮ้างนะครับ ก็เป็นกระท่อม ท่อมที่เพิ่นมาปลูกไว้นำบ้านนำซองนั่นแหละครับ ปรากฏว่ามีผู้ชาย ไอ้ยายผู้หนึ่งนะครับเนาะ มาอยู่อาศัย แต่ว่าคนพื้นที่แถวไฮ่แถวนาเฮานี่ บัดเห็นเพิ่นเป็นปอบเป็นหยังเป็นจั่งซั้นนะครับ เที่ยวกินเป็ดกินไก่ชาวบ้านเพิ่นหมดนะครับ บาดนี้ก็เลยพาพี่พาน้องมาเบิ่งนะครับ ว่าบ้านเพิ่นหรือว่ากระต๊อบเพิ่น ที่เพิ่นว่าซาว่าเป็นปอบเป็นหยังกะ พาพี่พาน้องมาเบิ่งนะครับ ว่าสิเป็นจั่งใด ปะพี่น้อง พาพี่พาน้องมาเบิ่งยามค่ำๆ นะครับ นี่ครับ นี่มาฮอด มาถึงเพิ่นละนะครับ เป็นกระต๊อบของเพิ่น ของคุณยายนะครับ แต่ว่าเขาเจ้าก็เอาผ้าสแลนมากั้นไว้นะครับ แต่เฮาก็สิพาพี่พาน้องเข้าไปเบิ่ง พิสูจน์เบิ่งนะครับ ว่าเป็นจั่งใด ก็ค่อนข้างไกลนะครับ เปลี่ยวนะครับ เดินมาก็ได้นะครับ มา เพิ่นเลี้ยงเป็ดเลี้ยงไก่แถวนี้บ่เหลือว่าซั่น ซึ่งยายผู้นี้ล่ะครับ เพิ่นอาศัยอยู่นี่ล่ะ ได้เข้าไปหาลักเป็ดลักไก่เพิ่นกินหมดว่าซั่น สิเป็นจั่งใดกะ เดี๋ยวพาพี่พาน้องไปเบิ่งครับ นี่ครับพี่น้อง บ้านเพิ่นนะครับ นี่ฮอยเพิ่นอยู่ครับ หม้อแหกแตกหมูทางนั้นนี่ นี่นะครับ นี่ครับพี่น้อง หม่องอยู่หม่องเซาเพิ่นก็ได้ครับ เป็นหม้อแหกแตกโปอยู่นะครับ ก็บ่รู้ว่าเพิ่นอยู่หรือบ่อยู่นะครับ แต่ช่วงนี้ก็เป็นนี่อยู่นะครับ ก็ค่อนข้างน่าย้านนะครับ ตากลัวอยู่ ยามมื้อคืนก็ได้นะครับ พาพี่พาน้องมาเบิ่ง <coughs> ครับ หม่องเพิ่นอยู่หม่องเซาของคุณยายเพิ่นนะครับ แต่เดี๋ยวนี้ผมบ่รู้ว่าเพิ่นอยู่หรือบ่อยู่ หรือจั่งใดนะครับ หรือเพิ่นอาจสิมาช่วงดึกๆ ดื่นๆ ก็ซ่างนะครับ ครับ ค่อนข้างสิเงียบเปลี่ยวครับพี่น้อง อันนี้เพิ่นก็ได้ใส่กุญแจไว้ครับ ก็บ่เห็นครับ ด้านหลังเพิ่นก็ได้ เอา ครับพี่น้อง พาพี่พาน้องมาพิสูจน์เบิ่งนะครับ ที่เพิ่นทราบว่าเป็นปอบเป็นหยัง แต่เดี๋ยวนี้เพิ่นบ่อยู่ ช่วงนี้เพิ่นบ่อยู่ครับ ว่าเพิ่นจะไปทางใด เฮาก็บ่ทันฮู้จัก ช่วงค่ำ ค่ำๆ เพิ่นอาจสิมาก็ได้นะครับ เพราะว่าเป็ดไก่แถวนี้บ่เหลือเลยพี่น้องนะครับ เพิ่นได้มาอยู่ ยายผู้นี้เพิ่นเอาไปกินหมดว่าซั่นครับ ด้านหลังกระท่อมเพิ่นก็ได้ครับ <coughs> เพิ่นเอาไปกินหมด จนได้เป็ดไก่แถวนี้บ่ยังเลยล่ะครับ ก็อย่าลืมนะครับเด้อ เบิ่งแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์ให้ช่อง 99 บ่าวอีสานใต้ Channel นะครับผม ฝากพี่ฝากน้องไว้แน่นะครับ เนี่ยพี่น้อง เพิ่นได้มาอาศัยอยู่ดนแล้วนะครับ จนได้เป็นหมดแต่ ได้ยินว่าเพิ่นว่าเป็นคนต่างถิ่นมานะครับ ได้มาเป็นปอบกินเป็ดกินไก่ทางนี้นะครับ ซึ่งไฮ่นาสาโทผู้เพิ่นเลี้ยงเป็ดเลี้ยงไก่อยู่แถวนี้เพิ่นก็ได้หวาดกลัวกันไปหมดนะครับ <coughs> เนาะ ตูบเพิ่นนะครับ ตูบเพิ่นก็ได้ มื้อจั่งหนึ่งเพิ่นเขาเจ้าก็เห็นนั่งอยู่นำป่าหญ้าป่าหยังแถวนี้นะครับ แต่มื้อนี้เฮามาบ่เห็น บ่เห็นยายเลย มิดซีรีเลยครับ มิดเลยนะครับพี่น้อง ก็เป็นตาตื่นเต้นน่ากลัวนะครับ เพราะว่าอยู่กลางทุ่งกลางนาเลยนะครับ เพิ่นก็มาอยู่จั่งใดบุนะครับ นี่เถียงใกล้ๆ แถวนี้ไก่กาหมดแอดแลดครับ นี่เถียงหนึ่งพี่น้อง <coughs> เถียงนี่เพิ่นตะกี้เพิ่นก็เลี้ยงไก่นะครับ หลังจากได้ยินว่ายายเพิ่นผู้นี้เป็นปอบนะครับ กินเป็ดกินไก่เพิ่นหมด เพิ่นได้รื้อคอกเป็ดคอกไก่หนีหมดกลับเลยนะครับ นี่เถียงหนึ่งนะครับ ซึ่งเถียงนี่ล่ะถืกกินก่อนหมู่พี่น้อง เป็ดไก่อยู่เถียงนี่ถืกกินก่อนหมู่เลยนะครับ เจ้าของนาเพิ่นเลยรื้อเถียง รื้อฮอดหม่องนอนหนี เพิ่นก็กลัวคือกัน เพิ่นก็ย้านคือกัน นี่ครับ เถียงนี่แหละที่ยายผู้เพิ่นเป็นปอบมากินเป็ดกินไก่เถียงนี่นะครับ ซึ่งเป็นเถียงแรกที่กินเป็ดกินไก่นะครับ เจ้าของเถียงเพิ่นได้รื้อเลยนะครับ รื้อหนีจากยายนี่เลยนะครับ นี่ ซึ่งเป็น เป็นที่เห็นๆเลยล่ะครับเป็นที่ฮู้จักเลยว่าเพิ่นได้รื้อหนีอีหลี ซึ่งยายคนนี้ก็เป็นปอบอีหลีนี่ครับแต่กี้เป็นคอกเป็ดคอกไก่นะครับผม เพิ่นได้รื้อถิ่มหนีเลยครับ เทิงเพิ่นกลัวแต่กี้เพิ่นก็นอนทงคือกันครับมาเห็นยายคนนี้แหละ เป็นปอบหากินเป็ดกินไก่ว่าซั่น ซึ่งมื้อนี้เฮาก็มาก็ปรากฏว่าบ่เห็นยายนะครับ ประตูได้ล็อกไว้ผมก็บ่กล้าเข้าไปละลาบละล้วงปานใดนะครับย้านเจ้าของนาเพิ่นว่า ซึ่งกับยายเพิ่นเจ้าของนาเพิ่นก็รู้สึกว่าถืกกันอยู่ เฮาอาจจะไปมองว่าใส่ร้ายมันก็บ่แม่นแต่ว่าที่จริงก็ 99% นะครับไทบ้านซามาหมดนี่ครับนี่เถียงนี่นะครับ เป็น หลักประกันเลยเพิ่นรื้อหนีเลยครับ เป็นเป็ดเป็นไก่เพิ่นรื้อหนีมาเลย นะครับเพิ่นกลัวยายเพิ่นนี่แหละ ที่เพิ่นเป็นปอบ นี่ก็เลยฝากพาพี่พาน้องมาเบิ่งยาม ค่อนข้างที่ค่ำจังซี่นะครับเนาะปรากฏว่ายายบ่อยู่ นะครับเดี๋ยวคันยามมื้อคืนจังได๋เดี๋ยวสิลอยมาอีกเทื่อนึง นะครับ หรือว่าเพิ่นไปจังไดผมบ่ทันรู้ ได้ข่าวกันมาเลยมาก็มาเห็นสภาพบ้านหลังนี้หรือว่ากระท่อมหลังนี้นะครับเพิ่น ตะกี้เลี้ยงเป็ดเลี้ยงไก่เพิ่นก็ได้รื้อหนีเลยนะครับเนื่องจาก ยายหลังนั้นแหละที่ผมถ่ายทำมากินเป็ดกินไก่เพิ่น นะครับ ก็ฝากพี่ฝากน้องไว้นะครับเด้อฝากพี่ฝากน้องไว้แน่ นะครับเปิดช่องใหม่ๆก็ได้ขอบคุณพี่น้องที่เข้ามาเบิ่งก็ได้นะครับ ฝากกดไลค์กดติดตามกดแชร์ให้ผมแน่นะครับถ้าคลิปนี้เป็นสิ่งดีๆหรือว่า เบิ่งแล้วมีคุณประโยชน์เตือนจิตเตือนใจได้ ก็ฝากไว้นะครับเด้อกดติดตามให้แน่นะครับผม ฝากขอบบุญขอบคุณหลายๆนี่ครับพามาพิสูจน์บ้านปอบ นะครับ ยายเป็นปอบ ซึ่งก็กินเป็ดกินไก่ของชาวบ้านจนได้ รื้อหนีเลยนะครับ อย่างนี้แหละ กะ ครับบรรยากาศเงียบนะครับค่อนข้างเงียบเลย ครับ เดี๋ยวแต่เถียงนาเป่า ตะกี้ก็มีเป็ดมีไก่สนั่นปั่นปิ่นปล่อยเป็ดลงเล่นหนองแถวนี้แหละครับ ปรากฏว่าเป็ดเสียมื้อละโตสองโตสามโตสี่โต ถ้าเจ้าไปเห็นก็มีแต่ซากโตมันแต่ว่าเครื่องในบ่เหลือ ก็ถามยายผู้นี้เพิ่นก็ว่าบ่รู้บ่เห็น แต่ว่าเขามาจอบเบิ่งนะครับยามมื้อคืน เขาเจ้ามาจอบเบิ่งเดึกๆเถียงหลังเถียงนี่แหละครับเพิ่นมาจอบเบิ่ง ปรากฏว่าเห็นยาย นั่งกินเครื่องในเป็ดเครื่องในไก่อยู่บ้านหลังนี้แหละครับ นั่งกินเครื่องในเป็ดเครื่องในไก่ ปากแดงจึ่งครึ่งอยู่ว่าซั่น พอจังนั้นอาเจ้าก็รื้อหนีเลยอาเจ้าย้านนะครับ เจ้าย้านอาเจ้ากลัว กลัวว่าสิมา กิน อาเจ้าเลยย้าน นะครับ แต่กี้นี่ก็ คักพี่น้องเป็ดไก่ทุกอย่างนี่แตกมันวันมันวัน นะครับ เพิ่นก็เลยมากลัวบ้านหลังนี้ล่ะ บ้านหลังยายที่เป็นปอบนะครับ เป็นปอบหากินเครื่องในเป็ดเครื่องในไก่นะครับพี่น้อง นี่แหละ ค่ำมาแฮ่งเป็นตาย้านนะครับ นี่ขนาดว่า 5 โมง 6 โมงที่ ค่ำมาเนี่ยคักพี่น้องเลยนะครับ นี่ละบ้านที่ยายอยู่ครับ ที่เพิ่นเป็นปอบเป็นหยังก็ได้พี่น้อง แต่ว่ามื้อนี้บ่อยู่ครับ เพิ่นไปไสบ่ นำหาอยู่ บ่เห็นนะครับ ก็จั่งใดก็ขอบบุญขอบคุณพี่น้องนะครับ เข้ามาติดตาม เข้ามาเบิ่งรับชมก็ได้นะครับ ขอบบุญขอบคุณหลายๆ นะครับ ผู้เข้ามาติดตาม และผู้เข้ามาทันเบิ่ง เข้ามาเบิ่งก็ได้นะครับ เบิ่งแล้วก็ซอยกดไลค์กดแชร์ผมนะครับเด้อ ขอติดตามให้นำแน่ ขอบบุญขอบคุณหลายๆ ครับผม กับช่องนี่แหละครับ 99 บ่าวอีสานใต้ Channel ครับผม กะเป็นที่หวาดกลัวอยู่นะครับ ขนาดนี้ส่ำนี้ก็ได้นะครับ บรรยากาศกะอึมครึมได้ใจเลยนะครับ เนี่ย หลักฐานคือนี่แหละครับ กระท่อมหลังนี้นะครับ เพิ่นรื้อแล้ว หลังจากเพิ่นเป็ดเป็น 10-20 โตนะครับ ไก่นี่ก็เป็น 50 60 ได้ยินว่าจั่งซั้นนะครับ ตายหมด เกลี้ยงหมด ตายเทื่อละ 10 เพิ่นก็สงสัยนึกว่ามันงูตอดงูกัด บ่แม่น เพิ่นก็เลยออกมาจอบเบิ่งที่ไหนได้เป็นยายหลังบ้านหลังนั้นนะครับ ซึ่งกินเป็ดกินไก่เพิ่นนะครับ อ่ะ ก็จั่งใดค่ำนี้ก็คลิปนี้ขอลาพี่ลาน้องก่อนนะครับเนาะ ต้อนพี่ต้อนน้องไว้ก่อนส่ำนี้ก่อนนะครับ เดี๋ยว EP 2 นะครับ ผมสิมีโอกาสผมจะมาถ่ายยามมื้อคืนเบิ่ง บางเทื่อหาพ้อยายนะครับ จั่งลุ้นไปพร้อมกัน อ่ะ คลิปนี้ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับผม